เมื่อ Stitch มาอยู่ใน Roblox มันจะน่ารักและสนุกขนาดไหน เราไปลุยกันเลยดีกว่า สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLAY ME นะครับ ในคลิปนี้เราจะมาเล่นเกม Stitch ใน Roblox กันทุกคน แต่ก่อนอื่นเลยฝากกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ อันนี้น่าเป็น map ใหม่นะทุกคน ผมก็ไม่เคยลองเข้ามาเล่นเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะลองเล่นไปพร้อมๆกันนะครับไป เราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่าโอ้เพลงน่ารักเชียว เราเล่นยากไปเลยดีกว่า มาแล้ว เล่นอ๋อมีอันนี้ให้เลือกมุมมองครับผมเล่นเป็นมุมมองคนที่3ด้าน โอเค คนที่1เดี๋ยวมันจะดูแบบชิดจอไปหน่อย โอเคครับ แล้วมันคือยังไงอะเกมนี้ เหมือนเราน่าจะเป็น ออกน่าจะเป็นออกแนวแหกคุกนะทุกคน หรือเปล่านะ เพราะตอนนี้เราอยู่ในคุก <laughs> โอเค เราไปตามลูกศรก่อน อ้าว คุณตำรวจ จบเลย คุณตำรวจ โอเค แต่เพลงดูน่ารักมากนะทุกคน นี่ เพลงแบบชิลๆอ่ะ อันนี้อะไร ห้องบังคับการ อย่าเหยียบสีแดง โอเค เพลงน่ารักเวอร์ ปึ๊บ อันนี้ Stitch สีแดงเหรอ คือให้เรา อันนี้คือมันไม่ทำอะไรเราใช่ไหม โอเค ไปได้ครับ ไปต่อ ไปต่อ นี่ ประแจ ปาซะ เฮ้ย มีตัวละครใน Stitch ด้วย น่ารักเชียว น่าจะให้เราใช้ Robux ซื้อนะครับ ใช่ โอเค อันนี้ลงมาแล้วยังไง ต้องหนีจาก Stitch นะทุกคน เพราะ Stitch คุมเราอยู่นี่ นี่ นี่ Stitch อยู่นี่ แต่ฉากทำสวยดี แต่ว่ามันไม่ไล่เราเลยเว้ย ถ้ามันไม่ไล่เราก็ไปต่อแล้วกัน ต้องไปเปิดสวิตช์นี้ก่อนว่ะ เอ้ย รอให้มันหลบก่อน ชึบ โอเค มันดูน่ารักไปหน่อยไหมอะ เกมมันจะคล้ายๆแบบหนีจากให้เราแหกคุกแมปเก่าๆหรือเปล่า แต่แค่นี้มันเปลี่ยนเป็นของ Stitch แค่นั้นเอง อันนี้อะไร โอ้โห โอ้ยังปั่นตัวนี้ อะไรครับเนี่ย โอเค เฮ้ย อุ้ย เกือบ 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 นี่คือเราระดับยากนะ นี่คือระดับยากนะทุกคน แต่ว่ามันมาแปลกๆไงไม่รู้ว่า มันดูง่ายไปหน่อย อุ้ย มันจะบอกว่าง่ายไปหน่อย ก้อนหินมาเบลอเลย หลบก้อนหินทันไหมอ่ะว่าแล้วเห็นกำลังมาชึบโอ้โหเกือบ ปาปาปา ลุยต่อลุยต่อ อุ้ย อันนี้คือตัวอะไรนี่ อ๋อไล่ตามเราทุกคน รีบหนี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  โอ้โห ยังไงต่อ อ้าวอ๋อไปเปิดประตูโอเคประตูเปิดแล้ว <laughs> เราต้องรีบหนี มายืนอยู่เฉยๆทำไมก่อน โอเค โอ้เพลงชิลเกิน เกมนี้ก็เหมือนเดิมครับ น้องๆหรือว่าใครแบบอยากลองเข้ามาเล่นก็ ผมว่าไม่ยากเท่าไหร่ นี่ขนาดปรับระดับยากสุดแล้วนะยังไม่ค่อยยากเท่าไหร่เลย โอเค บ้านของ เลโล งั้นเราไปปราสาททรายดีกว่าเข้าไม่ได้ครับบ้านของเลโล ไลโลไลโล อะไรครับเนี่ย โคล่าคอมเร็วอ่ะสล็อตกระโดดอีกแล้ว นี่ดื่มเรียบร้อย พร้อมพุ่งทะยาน โอ้โหสับตีนแตก สับตีนแตกไงต่อ โอเค โอเคโอ้โหสติทยังไม่ทันดูบรรยากาศฉากในนี้เลย โอเค โอเค มันน่ารักนะฉากเอาจริงๆให้วนกลับไปดูอีกรอบ <laughs> ไปดีกว่า โอเค หมดแล้ว อันนี้น่าเป็นอากาศ ชึบ แต่เหมือนมันก็ไม่ได้ยากขนาดที่แมปมันบอกนะทุกคน มันออกแนวน่ารักซะมากกว่า เอ้ยเอาผิดผิดผิดเลยเลยเลย คือเกมนี้ดีหน่อยมันมีลูกศรให้บอกทางเรา ลูกศรให้ทางเรานะครับ พูดอะไรวะเนี่ย โอเค โอเค ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ กลายเป็นเกมไม่ยากเฉย เฮ้ยเกือบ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 โอ้ยเกือบ Stitch ตัวใหญ่มากทุกคน มันก็น่ารักอยู่นะ ผมยังไม่ได้ไปดูในโรงเลย โอเค ลอยไปไหนเอาลอยไปนี่ลอยไปนี่ลอยไปนี่ โอเค ลงมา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  ชึบ บ้านของไลโล โอ้โหถือปืนเลยเรียบร้อยยิง ต้องยิงไลโลเหรอ นี่ไง อะไรครับเนี่ย นี่ นี่ นี่ตัวระเบิดเลย โอ้ยอดเยี่ยม ยิงทำไมก่อน <laughs> เออให้มันได้อย่างนี้ ปืนนี่ให้เราเก็บอ้าวปืนหายไปแล้วกำลังจะบอกว่าให้มัน ให้เราใช้ไปตลอดเลยหรือเปล่า โอเค โอเคขาไวมากฟึบแล้วไงต่อเนี่ย ไม่ใช่ติดบั๊กใช่ไหมโอเค ขึ้นบันไดขึ้นบันได ทางออก เกมใกล้จะจบยังนี้ โอ้ ด่านนี้มาอีกแล้ว <laughs> หลบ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  โอเคถ้าเป็นมุมนี้พอโอเคหน่อย เอื้อเรียบร้อยตายครั้งแรก ตัวกระจุยติดเล่นซะหน่อย ถ้าเกิดไม่ตายไม่ใช่เราครับ โอเคหลบได้ สวยๆอะไรอันนี้ โอเค เพลงน่ารักเกิน อันนี้ในช็อปไม่มีตังค์ครับ ไปลุยต่อ บอสสุดท้ายอ่ะ สู้ใครสู้กับตัวนี้ นี่ นี่ นี่แล้วมันทำอะไรเราบ้าง นี่ ยิงหันหลังก็ได้นะ นี่ นี่อย่างเฟี้ยววิ่งแบบยิงหันหลัง หันหลัง ขณะวิ่งหนียังยิงได้โอ้โหอะไรครับเนี่ย ยิงแบบไม่ต้องมอง ยังไม่รู้เลยว่ามันทำอะไรเรา นี่แน่ กระจุย ฐานลับ เพลงอย่างชิล เอาขึ้นยานแล้วทุกคน ขึ้นยานแล้วมาไหนต่อทางออก อ๋อตะเข็บเหรอ ไหนลองดูทางออกสิ อ๋อเป็นด่านใหม่แล้วเหรอ น่าจะหมดแล้วนะทุกคน อ้าวเกมจบแล้วว่ะ เฮ้ยแล้วนี่ลอยไปไหนเนี่ยโอ้เอาลงสิพี่ เออลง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  โอ้โหหลุดลอยสักไกลเลย อ้าวยังลอยต่อท้องฟ้ามหัศจรรย์ว่ะไปไหนเนี่ย โอ้ แมปมันจบแล้วว่ะทุกคนฆ่าบอสตัวเมื่อกี้คือจบแล้วตะเข็บ จบแล้ว ฟึบอ้าวจบเลย น่าจะไปด่านใหม่แล้วนะผมว่า อ๋อเกมมันจบแค่นี้ครับทุกคนโอเคครับยังไง มาเป็นแมปใหม่แล้วโอเคครับยังไงฝากกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเราจะมาเล่นเกมอะไรฝากติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย